ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลมีเวลาประมาณสิบห้าวันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติ
ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องกรณีสมาชิกวุฒิสภา สามสิบหก คนเข้าชื่อยื่นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกระทำฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเป็นเหตุให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า หรือไม่ รวมทั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยจากกรณีคลิปเสียงสนทนาเรื่องข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชากับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาโดยให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงภายใน สิบห้า วัน และมีมติเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง ให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ต่อมานางสาวแพทองธารก็ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ว่าตนนั้นขอน้อมรับคำพิจารณาของศาลต่อจากนี้จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งมีเวลาประมาณ สิบห้า วันที่จะชี้แจงและจะทำให้เต็มที่ในการบอกความตั้งใจที่แท้จริงเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมายืนยันว่ามีความตั้งใจและเจตนาเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกคนเพื่อสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในประเทศตนมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ทำอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายคนแต่จะพยายามพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ว่าเป็นความตั้งใจเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำเพื่อประเทศชาติ นายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าตนยืนยันว่าเจตนาไม่ได้อยากได้อะไรเป็นของตัวเองคิดอย่างเดียวว่าจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดความวุ่นวายจะไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อและคงรับไม่ได้ถ้าพูดอะไรกับผู้นำและทำให้เกิดผลเสียเกิดการทะเลาะและโกรธเคืองและย้ำว่าเป็นความตั้งใจจริงถ้าได้ฟังจริงจะเข้าใจว่าไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นและจะใช้เวลาที่สามารถชี้แจงได้ชี้แจงให้ได้อย่างครบถ้วนและขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจซึ่งตั้งแต่เมื่อคืนก็มีคนส่งกำลังใจมาอย่างไม่ขาดสายก็ขอบคุณกลุ่มนี้มาก
ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลมีเวลาประมาณสิบห้าวันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะ บอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกินเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะคะที่ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะดิฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เอ่อเกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วน
ล่าสุดพิธีกรชื่อดังค่ะ อย่างมดดำคชาภาก็ได้โพสต์ข้อความลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวระบุว่า ขอส่งความรักทั้งหมดที่มี ขอส่งกำลังใจและพลังใจทั้งหลายที่มี ขอส่งไปให้อิ๊งชินวัตร ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขออยู่ข้างๆน้องอิ๊งเสมอนะคะ และรักแบบนี้ตลอดไป